เจ็ด พุทธานุสติ หนึ่ง อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ แปด ธัมมานุสติรอบหนึ่ง สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติสุ รอบที่หนึ่ง สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสยุปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตรัง ปุญญังเขตตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง รอบที่หนึ่ง จินดามณีปิยังมันดังสะยัง ทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอลาหังปะโหตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสันตุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวโยสโกปัญจะทัสมิง กินเนวาทัตตปิยัง กันตังสาริปุตโตภะวันตุ เมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทัน ทะนังสัมเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวารอบที่หนึ่ง สักกตวาพุทธะตะนัง โอสะทังอุตตะมังวะรังหิตังเทวะมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมตุเต สักกตวาธัมมะตะระนังโนสะทังอุตตะมังวะรังปะริลาหู ปะสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานะสันตุ ปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนะนัง โอสะถังอุตตะมังวะรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสัพเพโรคา วูปะสะเมตุเต เจ็ด พุทธานุสติรอบสอง อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ธัมมานุสติรอบสอง สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัญจะตังเวทิตโววิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติรอบสอง สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขุเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตังรอบสอง จินดามณีปิยังมันดัง ยะสังขาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โลโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโป สัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปโสถิกินจิเทโวเยสักโก ปัญฉังทัสมิงกินเนวาทัตตามิยัง กันตังสาลิปุโตภวันตุเมสิกขิ ลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกวา รอบสอง สักกตวาพุทธรัตนัง โถสะทังอุตตมังวะรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ ทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนัง โอสะทังอุตตมังวะรัง ปริทาหุปะสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนะนัง โอสะทังอุตตมังวะรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสัน ตุปัทถวาสัพเพโลคาวู ปะสะเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติรอบสาม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติรอบสาม สักขวะสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเหเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัญจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ เก้า สันทานุสติรอบสาม สุติปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิยังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสยุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง รอบสาม จินดามณีปิยังมันดัง สยะสังคาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตะวะโอฬาหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนหีปัง กาโลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโก ปัญฉังทัสมิงกินเนวา ทัตตะปิยังกันตังสาริปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะ นังสัพเพชนาภะ หุชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกัตวารอบสามสักกัตวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตตะมังวะรังอิ ตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปสะเมตุเตสักกัตวาธัมมรัตนัง โอสะทังอุตตะมัง วะรังภะริลาหูปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะโสถินานันสันตุปัทถวาสัพเพพยาวุปะสะเมตุเตสักกัตวาสังฆรัตนัง โอสะทังอุตตะมังวะรังอาหุเนโย อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสถินานุสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวุปะสะเมนเต